สองพันยี X, Trail, ่สิบหก isuzu d-max เอพิกอัพพลัสแดนเบลนรจ์เพอร์ฟอร์แมนซ์วิดโมเดิร์นฟีเจอร์แอนด์เอเวอร์นิวดีไซน์พร้อมซิตี้สตรีททูมัลเทนเทรลดีสเวทฮิลล์อีสต์บิลทูเทคออนวอเตอร์ทัลเลนช์ไลอาเฮดเดอะเบิร์ตติ้งยูโนติซบาลเดอะสองพันยี่สิบหก d-max อีซีแอคทีฟฟรอนต์ฟาเชียเดอะกริลล์อีสต์ลักเกอร์แอนด์มอสคาเทสแดนบีฟอร์แคลนดายสลีปเลทเฮดไลท์แดนคลีฟเดอะคราฟต์เอคอมแมนดิงพรีเซน เดอะทาร์ปไลน์แอนด์มัสกูล่าเฟนเดอร์กีฟเดอะดีแม็กซ์เอสตรองแอนด์คอนฟิดเอนท์ลุคไวด์เดอะอิมพรอฟเฮลอดินามิกเฮลรีดิวเดรกแอนด์บูสต์พูลเอฟฟิเชนซีพันเดอร์เดอะฮูดเดอะดีแม็กซ์ออฟเฟอร์เอสามจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบดีเซลเอนจิ้งได้ผลิตอาราวหนึ่งร้อยเก้าสิบฮัตส์พาวเวอร์แอนด์สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรออฟท็อปอิสแมตต์เด็ดทูอีเทอร์เอซิกสปีดแมนูเอลออร์เอซิกสปีดออโตเมติกทรานสミชั่นพรีวิดิ้งสมูทช For those looking for a more efficient option, a 1.9 l i t e r d i e s e l engine is a l s o available, offering a good balance between performance and fuel economy. Both engines are designed to handle heavy load and tough terrain, making the D Max a n excellent choice for work or adventure. เดอ2026 D Max ทั้ w วิ h A Choice of 4x2 R4x4 ไ r เฟิร์นออป o ั option, ่นข i ่ i ิ่งไดเว r ร์ e ดอร์ฟล i ซ i บ i t ิ t ี t o s ทู a เ e ร on t h e n ดนิสเดอร 4x4 Variant Feature A Chip on the Fly System that allows you to switch between two wheel and four wheel drive without stopping. It also comes with a r e a r Differential Lock Hill Descent Control and a r e Infor Suspension System for off-road confidence. เวทเ e r you crossing river or climbing steep in c l i n e The B Max is ready for action Inside the cabin, Isuzu has top t u e s on both comfort and functionality. h o h this ISN A luxury SUV, the interior is refined and well-appointed. has a new infotainment system with a large screen display that supports Apple CarPlay and Android Auto. เดือดดักดอดเลเยอเอสคลีนแอนด์โมเดิร์นวิดพิสิทธ์เข้าบัตตัน for easy access while driving. ซอฟต์ทัดแมทเทียร์แอนด์อินพร็อฟซาวอินซูลเลชันเมคเดอะไร่มอร์พรีเซนต์ even on bumpy roads. เซฟตี like braking, ้อีสเอเมเจอร์โฟกัสในเดือดสองพันยี่สิบหกโมเดลวิดฟีเจอร์ไลท์ออโตโนมัสอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งเรนดีพาร์ตัววอร์นิงไลท์สปอร์ตมอนิเตอร์ริงเรียร์คลอสทราฟิกอะเรตแอนด์อะดัปตีฟบรูสคอนโทรล ดีสิสต์แม่เหลารีดิวเดอริสออฟอักเสบและเมกลองไร่มอร์เรลักซิงพี่สูสูดแค่เท่าโซอินพร็อฟเดอะชาร์จิสสตรักเจอร์แอดดิ่งมอร์ไฮเทนไซสตี้ยู่ทูเอ็นฮานแครชโคเทชันอนาเธอร์สแตนด์เดิลเฟเจอร์อีสเดอะดีแม็กซ์ทัวร์อิงแอนเพลโอตคาปาซิตี้อิดแคนทาวอัพทูสามจุดห้าตันแอนแครรี่มอร์แดนหนึ่งพันกิโลกรัมอิงเดอะเบสเมกกิ่งอิดเอซีเรียดเวิร์กคอร์ส เดอะทากโกเวส์ไลท์วิดเอทัฟโคตติ้งทูครีเวนส์สคราเชสและอีทแฮสไทดาวฮุกทูซีเคียวโหลดเซเบลียูอัลโซไฟคอนเวเนนต์ฟีเจอร์ไลท์เอเทลเกตแอตติชและเรียคามิรา่สำหรับการโหลดดิ้งและปาร์กอินวันออฟเดอะยูนิคเซลลิงพอยออฟเดอะสองพันยี่สิบหกดีแม็กซ์อีซีบาลานด์บีทเวนดูราบิลิตี้แอนด์คอมพอร์ตอีทเอทรักแด็ตแอนด์แฮนเดิลฮาร์ดเวิร์กแอนด์โรเอนไวออนเมนต์บัดอีทอัลโซออฟเฟอร์อินแอพเพิลไฟเมนต์สำหรับเดลี่ไบร์ฟวิ่ง เวทเตอร์ยูยูซิงอิทสำหรับธุรกิจ,สำหรับโรดดิ้ง,สำหรับฟามิลี่ทริป,เดอร์ดีแม็กซ์ดิลิเวอร์เดพินเดเบิร์นเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์โมเดิร์นคอนเวนิเอแนนซ์,เดอร์อัปเดตเท็ดสึสแตนชั่นจีโอเมทรีแอนด์รีไฟล์สตีเรียร์ติ้งเรสปอนส์แม็กอิทมอลสแตเบิร์นแอดไฮสปีดแอนด์มอลแอคิลเลอร์อาราวคอร์เนอร์,ทูเอลฟ์ฟีชเชนซีแฮสคอลส์โออิมพล็อคสลายนีแตงทูเวทเตอร์เอนจิ้งทันนิ่งแอนด์ไลท์ Depending on the engine and ride right configuration, fuel consumption range from about 7 to 8.5 l i t e r per 100 k m which is impressive for a pickup of this size and power. d e s i g n w i t h Isuzu has introduced new alloy wheel design, r e d e a i n t c o l o r a n d optional a c c e s s o r y like sport bar, roof rack, and underbody protection plate. These additions not only enhance the Look of the truck but also boosts its practicality, let tail light and daytime running light give it a premium touch. wide the high ground clearance and wide span ensure it looks just as capable as it is. overall, the 2026 Isuzu D-Max is a serious contender in the mid-size pickup market. it retains its reputation for t o n e s s and reliability while adding modern tech. เบเตอร์เซฟตี้แอนด์อินเทอร์เวสต์ไรฟิงดินามิกเวเตอร์ยูเอคอนแทคเตอร์แอนด์ออเดอร์เอเนเชียสออร์จัสมันฮูเลฟเอแคเปเบิลแอนด์สไตลิสคลับเดอะดีแม็กซ์อีสต์เวิร์ดเอคลอส์ลุค